สวัสดีครับ
แม่แอน
นั่นเกตค่ะ
นางไก่
วันนี้นะคะเรามีเรื่องสนุกสนุกค่ะ วันนี้เราจะจับแม่แอนสิงกับน้องเกรซน้องเกรซสิงแม่แอนนะมัดตัวติดเป็นข้าวต้มมัดกันแล้วทำกิจกรรมลองดูซิว่าทั้งวันจะเกิดอะไรขึ้น
อะไรคะ จริงเหรอ โอ๊ยสบายเพราะว่าเราทำอย่างนี้ฮะแล้วก็มีมือคนละมือ
ฮะ ฮะ
อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่
ฮะ
วันนี้เราจะมัดข้าวต้มมัดแบบเอาหันหลังชนกัน
เออ
นะคะคือดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดูซิมันจะเป็นยังไงนะ ขั้นแรกนะคะเราอาจจะต้องทำการเอาเข็มขัดมาต่อกันเพื่อมัดข้าวต้มมัดก่อนอันนี้ต่อแล้วหนึ่งเส้นอ่ะ
ป๊าป๊า ก่อนอื่น
ดูซิว่ามันพอดีไหม
ปลุกตัวเองก่อน
ฮะ
น่าจะพอดีโอ้ใหญ่กว่า
แน่นๆหน่อยอ่ะแน่นๆหน่อย
ไม่และคือเวลาจะนั่งก็คือนั่งพิง
ฮะ ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้ไปหนึ่งวันดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่น่ารอด
ตอนนี้ข้าวต้มมัดแอนกับข้าวต้มมัดเกสเอ้ยมันรูปร่างมันได้เลยข้าวต้มมัดด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองคนนี้ชีวิตจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้
ปากแกเลย เดินเดิน
มาเบาๆเดี๋ยวลูกล้ม
ไอ้มาไม่อะไร ไม่
โอ้ยแค่เริ่มก็สนุกแล้วอะ
เดี๋ยว
อะไรกันจังแล้วจะเข้าห้องน้ำทำไงเนี่ยฮะ
มา มา นั่นดิ
เออดิ
เราทำอะไรก่อนดิ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำอะไรกัน
ลูกตื่นตายตายตายเกต
มาต้องเดินช้าๆหน่อยไอ้มา
มา
เออ มามันหมุนกลับสลับ
มา เฮ้ยมากับเจเจทำอะไร
มันเดินหมุนไปหมุนมา
อุ้ยเกณฑ์งงอ่ะเกณฑ์เพิ่งตื่นนะ
มา มาอุ้มเกตย่อเกตย่อ
ฮะ เกณฑ์ <laughs> สามัคคีคือพลัง
โอ้ย
หรือสามัคคีคือพังนี่อันตรายนะอุ้มลงบันไดเดี๋ยวตกอ่ะ
เออ เอาป้าเอาไปเถอะป่ะ
ฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปย้ายห้องกันโอ๊ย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 ไม่จับไม่จับปล่อยตก
ใจเย็น เออ
ได้ step แล้วได้ step แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โอ้โอ้เร็วเร็วไปดูแลลูกเร็ว โอ้ร้องไห้เลย
ยิบยิบ
ป๊าป๊า
ฮะ
มาม่าค่ะหนูจะไปหยิบมือถือบนโต๊ะค่ะ
เฮ้ย สองสาม
ฮึบ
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 มัน
เอาดึ
เลี้ยวก็เลี้ยวยาก
โอ้รองเท้ารองเท้า เอามาม่าเอาของมาม่าได้ไหมคะ
เออหยิบมาเลยทีเดียว ลาลาโอเคอ่ะจบแล้วเอาไปเก็บไปเอาไปเก็บนะเกสทำอะไรดี
ทำอะไรคะ
หิวข้าวยัง
โอ้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย ดูแลด้วยนะทำข้าวด้วยนะ
โอ้ยตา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 ย
ไปดูแลด้วยทำข้าวด้วย
เจ๊มาขอจับ9 ตาม 9 ตาม 9 ตาม 9อ่ะ เกดรอมามาตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมนะ มามาไปแกะข้าว ต้องเอาจานกี่ใบมีหมูทอด
คนที่เขาตัวติดกันนี่จริงๆทั้งชีวิต
มีแกงเขียวหวาน
เขาต้องแบบ ไม่ลงก็ได้
ดูไอ้ดู
โอ้ไม่ลองนะครับโอ้เอาร้องเฉย
นี่ โอ้ เกสรู้แล้ว เราทำไมไม่ใช้แม่บ้านล่ะ ไม่ได้อีกโอ้ยตายเลยลูกก็ร้องไห้ยังไงอาหมามาอุ้มเกสแกะ
แกะเอามาปลาทูใส่จานไหนใหญ่หรือเล็ก
ปลาทูใส่จาน
ใหญ่
ใหญ่แล้วก็ใส่ผัก
โอ้ดู
เสียใจอ่ะบู อุ้มแบบ ฮะ
ตายเลยมาม่า
เอาไหมดูดิ ดูนี่ ดูหน้า โอ้ก็เกลียดพี่ไอไว้ทำอะไรทำหน้าเครียดแค้นเลย
ติดกล้องติดกล้อง
ทำหน้าเครียดแค้นอย่างนี้เลยเนี่ย
มาม่าค่ะหนูแกะหนังยางไม่ออกค่ะ
ดูจ้ องเยอะๆจ้องพี่ไอเยอะ
มาม่าหนูแกะหนังยาง
ๆร้องดิร้อง
ต่อไปตอนนี้เราเทเสร็จแล้วเราก็จะมาเอาเข้าไมโครเวฟกันนะคะเพราะช่วงนี้มันโควิดเราก็จะ ทำให้มันร้อนๆหน่อย เผื่อมีโควิดอยู่ข้างในนะคะหยอกๆโอ๊ย ใช้ไมโครเวฟหนูลืมกดเอ้ยหนูยังไม่ได้ใส่ของเข้าไปแล้วหนูกดเปิดเตา
เกสเอาจานตักข้าว
มาหนูเมื่อยค่ะจาน
เอางั้นหนูอุ้มน้องไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ ได้กี่ใบละ
สี่
โอ้ย ทุลักทุเลจังเลยเนี่ย
ขอกินลงไปเดินข้างล่างได้ไหมคะ
มันร้องไห้อ่ะ
แค่นี้
เบบี้
ลงไปข้างล่างได้ไหม
ลงไปเดิน รอได้ไหม ป๊าป๊ากินหรือเปล่าไม่รู้ถ้ากินให้ป๊าป๊าตักเองเราตักแค่3 จาน เดี๋ยว
แล้วแทนที่จะเปิด
เดินหันไปทางโน้น ทางโน้นทางโน้นทางโน้นทางขวามือแก แล้วให้ป๊าป๊ามาตักของตัวเองหมั่นไส้เกณฑ์อยู่ตรงนี้ตรงมันแป๊บนึงนะ รอนะ ไป
ตามมาตาม
มาร้อนเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยกันเลย โอ้ยทุลักทุเลว่ะ
หนู เดี๋ยวนะสลับฝั่ง
วางอ่ะวาง
ดูจานวาง
อ่ะ เฮ้ย กินข้าว
ชั้นสอง
ไปเลย
มาจูงมือหมาม่ากันไปไปจูงมือ
จูงมือก็ไปกันเลยนะ
เออเราจูงมืออย่างนี้นะเราไม่ต้องอุ้มก็ได้เนาะ
ไม่น่ารักอ่ะ
แล้วหนูกับมาม่าไม่คือเดี๋ยวนะ เราจะนั่งกันยังไงเรามานั่งกันฝั่งนี้ไหม
เออ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวหนูย้ายชั้นเข้ามา
ไม่เราต้องเก้าอี้ตัวเดียวนะ โอเคเดินไป
อย่างนี้นะ
อ่ะ ดูรักดูแลใครคิดวะเนี่ย
จะมาช่วยงง
แม่บ้านขอใช้ตัวช่วยหน่อยเหนื่อยละ เอาจานน้องเกณฑ์มาหน่อยดิจานสามเหลี่ยมสีเขียวๆอ่ะ
น้องเกณฑ์นะน้องเกณฑ์
ไม่ต้องกินพี่พ่ออิน
เด้ เราทำไม
เดี๋ยวป้าผิดอะไร
เออ
เอออีก
ต้นตัวตีคิด
ก็หนูมีสองช้อนส้อม
ปลาอ๋อปลาเหรอกินปลาไหม
อ่ะ
กินปลาไหม กินปลาเหรอ
กิน
โอเค
อ๋อ
ลองไม่ที่หมูเลย
เดี๋ยว
รอก่อนรอก่อน
หยิบมาจะตก
ใคร
คลุกข้าวอีกกับแมวให้แมวกินเลย
เออ
ฮะ โอ้ข้าวคลุกปลาทู
งั้นหนูนั่งตรงนี้แล้วกันนะ
ใช่
ดูเบบี้ดูเบบี้ดูเบบี้ฮะโอ้เบบี้กินเหรอกินไหม
กินไหมนี่เดี๋ยวมาทำเป็นกลมๆให้
มีจะเปรตไม่ใช่
มามัมเลย
อ่ะนี่อ่ะ อร่อยไหม
มาตักไปหน่อยตักไม่ถึง
โอ๊ยตักเอง โตแล้ว
กินหมูเดียวก็ได้
เอาเกสอยากได้น้ำอัดลมไม่ใช่เหรอไม่เดินไปหยิบอ่ะ
หนูไม่กินก็ได้ ไม่กินก็ได้
ถึงกับขี้เกียจลุก
ไม่ต้องหยุบมีอยู่
ไม่ถนัดเนี่ย
แกงเผ็ด
บอกแล้วตัวติดเจ้นั้นมันลำบากนะดีกว่าน้องจะทน
ไม่อยากทนแล้วค่ะ
ร้านแกงใต้แกงเลยเผ็ดมากจากพระรามสอง สั่งแก๊บไอ้สั่งโรบินฮูดมาส่งฟรี
บอกว่าวันสุดท้ายมากี่วันแล้ว
ไม่เคย
บ้า
มันทำให้กินข้าวไม่อร่อยเลยต้องใช้มือหยิบข้าวกิน โอ้ยทำไมห้องเกสต้องอยู่สูงขนาดนี้
อุ้ย
เอ้ยหาที่ที่มาแบบนั่งได้สบายๆหน่อยได้ไหม
อ่ะแล้วมัน
ทำบนโซฟาได้ไหม
เดี๋ยวนะเออทำในคอมก็ได้ไม่เป็นไร มา ไป
เบาๆดีกว่าเวลานั่งอ่ะ เดี๋ยวทำงานไปเรากินหนมไปกินไหม
เปิดคอมบุ๊กไว้
เอาไหนเกสมาให้เวลา ครึ่งชั่วโมง อร่อยไหม อร่อยไหม เยี่ยมไหมเยี่ยมบอกกล้องก่อน บอก นี่อย่าห่วงแต่เกมทำงานแล้ว
ทำอยู่
เนี่ยก็ตัวมันติดกันอ่ะทำอะไรก็ต้องไปด้วยกันเกณฑ์ เกณฑ์
ดูก่อนไหมคะมาม่า หนูเปิดเช็คงานค่ะมาม่าทั้งในคงมุกหนู พี่เกียจทะเลาะกับผม
เกณฑ์ลุกก่อนน้องลงไม่ได้ลุก ลุก
ไม่ค่ะมาม่าหนูจะบอกว่าจริงๆไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ค่ะเพราะหนูทำงานในมือถือก็ได้
อ้าว แล้วจะหลอกให้ไต่บันไดขึ้นมาทำไมเนี่ย
แล้วก็หนังสือของหนูก็อยู่ข้างล่างด้วยมาม่า
โอ้ คิดช้านะเราอร่อยไหม
มาม่าคะ ตายแล้วค่ะหนูลืม password ค่ะ
โอ้เรื่องของตัวเองไม่รู้ละ ลืม password ก็ใช้อยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอ
password ของแอปนั้นค่ะ
ตายละวา ตายละวา
มันต้องอยู่ในสต็อกในหัวหนูสักตรงนี่แหละแต่ว่าคือตอนนี้หนูส่งตัวอะไรไปหาไม่เจอค่ะมันหายสับสน มันทิ้งลงไปแล้วจากกล่องความทรงจำ
โอ้ยเกณฑ์เดี๋ยวแตก
ให้มัน inside out
หยุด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  ปล่อย
ทำไมคะปัญญาไทยสคูล
ปวดนะเรา ปวดไหม ไม่ปวดเหรอ ปวด ปวดมากมาก จะเสร็จยัง เฮ้ยทำไมเปิด YouTube ได้อะโคมบุ๊กอะ ฮะเกต
มาถ้าเขาบอก YouTube ก็จบเลยค่ะมาม่า
อ๋อมันต้องดูจากใน YouTube ใช่ไหม
ไม่ก็
เกณ
เป็นมาม่าจะนั่งฟังเพลงอยู่
โยกหัวด้วยนะ ไหนการบ้านเธออยู่ไหน
อยู่ในมือถือ
ทำอยู่หรือเปล่าเนี่ย เกต ปวดฉี่แล้วอะ ทำยังไงตูดติดกันอย่างนี้จะนั่งชักโครกยังไง
ก็ไปนั่งด้วยกัน
โอ๊ย
นั่ง
ไม่ได้หรอก
ชนกันอ่ะฮะ
ไม่ได้หรอกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราฝากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเราหลังชนกันอย่างนี้นะคะตูดชนกันเราจะไปเข้าห้องน้ำนั่งชักโครกยังไงคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะแล้วถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจเผื่อเราจะเอามาทำจริงๆเนาะ
เข้าห้องน้ำ ใช้ความคิดกันหน่อย
โอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
<laughs>
บายบาย
เหนื่อย อย่าลงนะ เก็บ ออกเลิกเลิกเลิกพอ
ดราม่าลูก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย